ครับกลับมาพบกับช่วงแรกของรอบรั้วเกษตรกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาพูดกันถึง มะม่วงพันงามเมืองย่ากันต่อ และที่ยืนอยู่ข้างผมนี้คือเจ้าของโครงการมะม่วงพันงามเมืองย่าครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครั้งครับ
ครับ
พี่กิติกร
ครับ
นะครับกิรติเลขา แล้วก็มีแขกรับเชิญอีกท่านหนึ่งก็คือคุณพี่ปรีชา
อ่า ครับ
พรสวัสดิ์นะครับสวัสดีครับ
ในจ้างปีชา ฮะ
<laughs> พบกันอีกแล้วครั้งที่แล้วคุยไว้ ยังไม่จุใจ
ครับ
รายละเอียดของโครงการนี้มีอะไรน่าสนใจเยอะ เมื่อกี้ตอนที่ผมเข้ามา เห็นแผงโซลาร์เซลล์
ครับ
ในนี้ไม่มีอะไรมีเป็นมลพิษเลย
พลังพลังงานกรีนฮะที่เนี่ย
ใช่ไหมฮะ
ครับพลังงานกรีน
อันนั้นน่ะ
ครับ
ใช้ ให้พลังงานไฟฟ้าได้เท่าไหร่
ใช้ เอ่อก็ใช้กลางคืนนะฮะใช้แสงสว่าง นะครับในช่วงกลางคืน
ครับ
เรากำลังพัฒนาไปถึงระบบการสูบน้ำนะในโอกาสต่อไป
เอาตรงนู้นใช้หมดเลย
ใช่ครับ ใช้ทั้งหมดครับ
ไม่มีไฟฟ้านครหลวง
ไม่มีไฟฟ้าครับ
ไม่ต้องจ่ายค่าไฟ
ไม่ต้องจ่ายค่าไฟ
<laughs> เอาค่าไฟเรื่องไฟฟ้าผ่านไปตอนนี้กลับมาเรื่องเกษตรของเรา
ครับ ครับ
ที่บอกว่า ครั้งที่แล้วที่เราคุยกันว่าให้ธรรมชาติดูแลกันเอง
ครับ
ผมยังติดค้างข้องใจว่าที่บอกว่าเลี้ยงปลาดุกแล้วเอาปุ๋ยจากนี่ไปใส่ ต้นมะม่วงมั่งอะไรมั่งยังไงครับขอรายละเอียดนิดนึง
คือคืออย่างนี้ครับ ปัญหาของการการผลิตในเรื่องผลไม้อินทรีย์เนี่ย
ครับ
คือปัญหาของเรื่องปุ๋ย
ครับ
ไม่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 เราไม่สามารถจะเอาปุ๋ยจากข้างนอกเนี่ยนะฮะเอามาใส่ ให้กับมะม่วงเราข้างในได้ เพราะว่าข้างนอกเนี่ยอาจจะใช้เคมี
ครับ
โดยที่เราเราเราไม่ทราบนะครับ
ฮะ
เราก็เลยผลิตเองเลยนะฮะเราไปค้นเจอว่าน้ำเลี้ยงปลาดุกเนี่ยโดยใช้ภูมิภูมิปัญญาสมัยก่อน
ฮะ ครับ
นะครับภูมิปัญญาสมัยก่อนของพี่น้องเราเนี่ยนะฮะ ปู่ย่าตายายเราเวลาทำอาหารทำกับข้าวนะฮะข้าปลาเอาน้ำข้าวปลาไปรดสะระแหน่ก็งามไปรดอะไรก็งามหมด
ครับเอาเกล็ดปลาไป
ใช่ใช่ครับก็เลยใช้วิธีการก็คือเอ๊ะน้ำเลี้ยงปลาดุกมันน่าจะดี
ครับ
ก็เลยมาทดลองการเลี้ยงปลาดุกนะครับในบ่อพลาสติก
ฮะ ครับ
นะฮะขนาดประมาณสัก ยี่สิบเมตรสองคูณยี่สิบ
ครับ
นะฮะเราปล่อยปลาดุกไป หนึ่งพันสามร้อย ตัว
ครับ
นะครับ ปลาดุกนี่ก็ กินแมลงกลางคืนใช้ไฟจากโซลาร์เซลล์เราเนี่ยล่อแมลงนะฮะลงไปนะครับแล้วให้อาหารเสริมบ้างเล็กน้อยนะครับทีนี้เสร็จแล้วก็น้ำจากการเลี้ยงปลาดุกเนี่ยที่เป็นเขียวๆเนี่ยนะครับ
อ่าล่อแมลงลงไป ครับ ครับ
ผมเรียกว่า green water เป็นน้ำที่มีมีคุณสมบัติในเรื่องของไนโตรเจนมีไนโตรเจนที่สูง
ครับ
นะครับเเราใช้ระบบการจัดการก็คือการเจาะ เจาะพลาสติกเลย นะฮะเจาะพลาสติกริมริมต้นมะม่วงข้างๆต้นมะม่วง
เจาะ ห่างแค่ไหนครับ
อ่าก็
ตามจุดที่มีโคนมะม่วง
<laughs> มันมาติดตามจุดที่มีมะม่วงฮะเราก็เจาะลงไปเลยนะฮะน้ำก็ซึมเข้าไปเอง
อ๋อ ครับ ฮะ
พอน้ำลดเราก็ใช้ระบบการเติมน้ำลงไป
อ๋อตัวนี้นะฮะ
นะฮะเปิดน้ำเติมลงไป
ตัวที่เป็นท่อไอซลอนมาเนี่ยนะ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่ต้องไปใช้อะไรเลย นะคือใช้น้ำเลี้ยงปลาดุกอย่างเดียวให้กับมะม่วงใบมะม่วงนี่เขียว นะครับเนี่ยแล้วก็เดี๋ยวติดลูกติดดอกออกผลทั้งปี
อันนี้ทำมานานหรือยังครับ
เอ่อผมทำมาได้ประมาณสักปีเศษนะ นะ
ตอนนี้ความแตกต่างระหว่าง อันที่เราใช้น้ำปลาดุกกับที่ไม่ใช้เนี่ยต่างกัน
ครับ ที่ไม่ใช้แตกต่างแตกต่างกันครับ
ครับ
อ่าคืออ่าลักษณะใบนะฮะ
ครับ
อย่างอย่างนี้ฮะอย่างนี้อย่างนี้ไม่ได้ใช้นะฮะ
อ่า
นะฮะใบก็ออกเหลืองๆอ่าเขียวอ่อนเหลืองๆแต่ถ้าได้ใช้นะฮะมันจะเขียวเข้มเลย
ใบจะออก เขียวอ่อนเหลือง อ๋อ
นะครับ
ขนาดอยู่ใกล้กันแต่ว่า
ถ้าอยู่ใกล้น้ำมาไม่ถึงนะน้ำมาไม่ถึงแต่ตรงนี้น้ำปลาดุกเนี่ยเราจะเปรียบเทียบกันเห็นเห็นได้ชัดเจน
น้ำปลาดุกมาไม่ถึงเนี่ยนะ อืม ครับ
นะครับว่าปุ๋ยนี่ทรงพลังมากนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นพี่น้องพี่น้องเกษตรกรสามารถที่จะหนึ่งได้ปลาดุกไว้กิน
ครับ
ไว้ขาย นะฮะแล้วก็ได้น้ำปุ๋ยที่ดีที่สุดเอาไว้ใช้
ครับ
นะสามารถฉีดพ่นทางใบได้ทางรากได้ให้ได้ทั้งหมด
เอาอย่างนี้หนึ่งไร่ก็ไม่ใช่ได้แค่หนึ่งล้านแล้วสิครับ
ใช่ครับกว่าครับ
มันจะมี
มันมี
มันจะมีปลาดุกไป
นอกจากพริกไทยแล้วมีปลาดุกอีก
ใช่ไหมฮะ
นะฮะ <laughs> นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย
มีครบเลย
มีครบหลากหลาย
เลยครับ อืม
นะฮะ
ไม่มีทั้ง เอ็น พี เค อะไรมีหมดเลย
ฮะมีมี
มีหมดเลย
น้ำปลาดุก
ฮะมีมีครบเลย
ครบเลยครับ
อืม
นะครับ ผักตบชวานี่ขึ้นมาก็เป็นปุ๋ยฮะเอาขึ้นมาเป็นปุ๋ยได้อีก
แล้วรสชาติกับขนาดลูกเนี่ยต่างกันไหมครับ
โอ้โหต่างฮะแล้วรสชาติดีมาก
ต้นที่อยู่ติดติดนี่นะฮะ
ใช่ครับที่อยู่ติดนี่นะ รสชาติดีมากเลย
แต่ว่าต้นที่ห่างไปก็จะต่าง
ก็ถ้าไม่มีมีแต่ทรายกับหินก็รสชาติก็สู้ไอ้น้ำปลาดุกไม่ได้
อืม
นะครับแต่เราก็มีบ่อปลาดุกอยู่หลายบ่อ
ครับ
นะฮะนอกจากนี้แล้วเราก็ทดลองเลี้ยงในโอ่ง นะฮะ
ฮะ
นะเดี๋ยวผมพาไปดูบ่อบ่อใหญ่ๆ
ครับ
นะฮะที่เราที่เราเลี้ยงอยู่ด้านด้านโน้นนะฮะเดี๋ยว
ครับอ่าได้ ลองไปเลยครับ โอ้ ผมกลัว <laughs> เดินเดินนี่กลัวจะชน ชนมะม่วงเดี๋ยวหัวโน
<laughs>
<laughs> ลูกใหญ่เหลือเกิน ต้องหลบดีๆ
นี่นี่มะม่วงเราเดินผ่านไม่ได้ดูนี่มะม่วงอายุหนึ่งปีฮะ
อันนี้งามเมืองย่าหนึ่งปี
งามงามเมืองย่าหนึ่งปี
ออกลูกแล้ว
ฮะออกลูกแล้ว <laughs> อันนี้เสียหน่อยเดี๋ยว
อืม
เดี๋ยวเก็บมาไว้ด้านนี้นิดนึง นะฮะ นี่อายุอายุหนึ่งปี ก่อนจะพาไปดูบ่อปลาดุกนะฮะ
อืม
เนี่ย
ก็ลูกใหญ่ไม่แพ้กัน
ต้นเล็กๆปีปีปีนึงก็ลูกโตฮะ
ผมห่วงว่ามันจะรับน้ำหนักไหวเหรอ
ก็ก็มันขนาดนี้
<laughs> ดู ดูอาจจะต้องค้ำขึ้นมาว่ากิ่งมันยังเล็กเหลือเกิน
<laughs> เก่ง เก่ง ฮะ นี่นี่นี่เตรียมแล้วฮะนี่เตรียมออกดอกอยู่แล้ว
เตรียมออกอยู่แล้ว
เตรียมออกดอกอยู่แล้ว
อย่างที่บอกว่าพอเจออะไรกัดอะไรกินปุ๊บ จะสู้เลย
สู้เลยต้านเลย
ต้านเลย
นะฮะออกดอกเป็นห้าเท่า
โอ้
นะครับ
ขั้วเหนียวมาก
ขั้วเหนียว
อ๋อมิน่า
ไม่ร่วง
รับน้ำหนักโลกว่าได้
ครับฮะ เดี๋ยวผมพาไปดูบ่อปลาดุกนะฮะ
ครับผม ผมสงสัยว่าถุงเนี่ย มันทำไมถึงต่างกันครับ
ถุงสีน้ำเงินเนี่ยจริงมะม่วงงามเมืองย่าชอบถุงสีน้ำเงินมาก นะครับ เป็นถุงของ การวิจัยของสวทช
ครับ
นะฮะของนักวิทยาศาสตร์ไทย นะตอนนี้เรากำลังมาทดลองใช้ นะฮะแข่งกับถุงต่างประเทศ
รู้ได้ยังไงว่ามันชอบอย่างนี้มากกว่า
ผมใช้เวลา วิจัยทดลองเรื่องของถุงมาเมื่อเจ็ดปีที่แล้วฮะ
ครับ
เราไปเราไปค้นเจอว่าถ้าถุงสีน้ำเงินแล้วเนี่ยแสงมันผ่านเข้าได้ทำให้มะม่วงมีรสชาติที่อร่อยดีกว่าถุงของต่างประเทศถุงทึบถุงคาร์บอน
ถุงทึบ อ๋อ
นะถุงคาร์บอนรสชาติไม่ดีฮะรสชาติจืด
คืออย่างน้อยๆก็ให้ให้ได้แสงแดดบ้าง
ให้ได้แสงแดดบ้างครับ นะฮะ
อ๋อ มันจะมีผลกับรสชาติ
ใช่ครับมีผลกับรสชาติ
ขนาดด้วยไหมฮะ
ขนาดขนาดด้วยครับ
แต่ว่าถ้าเมน
สำคัญที่สุดรสชาติครับ
รสชาติจะต่างกัน
รสชาติต่างกันอย่างแน่นอน
ต้นเดียวกันห่อคนละแบบ
ครับ ใช่ครับรสชาติต่างกันครับ เพราะนี่มันมันมันกลายเป็นมะม่วงที่ นะฮะอย่างนี้ฮะ
ฮะ
จะเป็นมะม่วงที่มีสีไม่เหลืองอย่างอย่างอย่างถุงคาร์บอนนะฮะแต่
ครับอ่า
นะฮะถุงคาร์บอนเนี่ยผิวเหลืองสวยแต่รสชาติเนี่ยมากินสู้ถุงคนไทยไม่ได้
อ่า นี่นะครับ
นะ
เอ่อ อันนี้จะออกเขียวนวลนะครับ
นะทานดิบลงมาเนี่ยสู้ไม่ได้เลยรสชาติเข้มข้นอร่อยมาก
จะออกเขียวนวลจะไม่มีเหลืองเท่าไหร่แต่ถ้าอันนี้ถ้าบังแสงแล้วเนี่ยจะออกเหลือง
ครับ อันนี้ ฮะ ออกเหลือง
แต่อันนี้จะอร่อยกว่า
ออกอร่อยกว่าครับ ฮะเพราะอันนี้มัน
อ๋อ
ช่วงแสงสั้น นะฮะผิวผิวเหลือง
มันมันมีปัญหาตรงที่ว่าคาร์บอนตรงนี้มันซึมเข้าไปด้วยหรือเปล่า
ไม่ไม่ฮะ
ไม่นะ
ไม่ฮะแสง
แสงอย่างเดียวเลย
แสงไม่ผ่าน
แสงไม่ผ่าน
แต่อันนี้แสงผ่านคือมันเป็นธรรมชาติ
ครับ
นะธรรมชาติกว่า
อ๋อ
นะ
ลมก็ผ่าน
ลมก็ผ่านแต่สิ่งที่เราป้องกันคือป้องกันแมลงวันทอง
แต่แมลงวันทองมันไม่เข้าไม่ย้อนทางนี้
ไม่ฮะไม่ฮะไม่ย้อนฮะ
มันวิ่งตรงๆอ๋อ
ใช่ครับตรงๆนะครับ เดินผ่านมาด้านนี้แล้วเจอบ่อปลาดุกแล้วฮะ
ครับอ๋อ
ตรงนี้บ่อปลาดุก ต้องให้น้องเมย์ลองหว่าน
อันนี้
<laughs> นี่น้ำ Green Water
บ่อขนาดกี่ลิตรนะเนี่ยกี่กี่คิว
เอ่อบ่อนี้โอ้โหน่าจะอยู่ยี่สิบกว่าคิวฮะ เรามีเรามีปุ๋ยยี่สิบกว่าคิว
กี่กี่แล้วปลาดุกกี่ตัว
เอ่อปลาดุกเลี้ยงอยู่นี่ประมาณ ประมาณ สามพัน ตัว
อืมแล้วก็เอาน้ำจากนี้ไปรดต้นไม้
ใช่ครับ ใช่ครับ
อันนี้ วิธีการเนี้ย คิดได้หลังจากที่ ทำมะม่วงพันธุ์งามเมืองย่านานไหม
ใช่ครับถูกต้องครับ
นานไหม
เอ่ออันนี้เราเราคิดหลังจากงามเมืองย่า เราคิดได้เมื่อประมาณสัก สี่ห้า ปีที่แล้ว โดยบังเอิญฮะ
แต่อันนั้นเจ็ดปีแล้ว
อันนั้นเจ็ดปีครับ
ก็เท่ากับผ่านมาสามปีแล้วก็
ใช่ครับ
อืม
นอกจากบ่อใหญ่แล้วเรามีเลี้ยงในโอ่งอีกฮะ
ครับ
เราเลี้ยงในโอ่ง โอ่งนึงนี่จะจะมีปลาประมาณ หนึ่งร้อยตัว
ครับ
นะ
อันนี้ปลาอายุกี่เดือนแล้วฮะเนี่ย
อันนี้ปลาอายุประมาณสามเดือนฮะ
แล้วจริงๆแล้วกี่เดือนถึงจะขายได้
สามเดือนฮะ
สามเดือนนี่ขายได้แล้ว
ใช่ครับอันนี้ถ้าขายส่งก็ตกกิโลละห้าสิบบาท
อืม
นะห้าสิบบาทเนี่ยผมตีไว้
องค์ละกี่ตัว
ปลาปลานี้ประมาณประมาณสี่ตัวกิโล
สี่ตัวโลแล้วนี้อันนี้กี่โลเนี่ย
สี่ตัวโล หนึ่ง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 ร้อยตัว
ไม่ไม่กี่ตัว ร้อยตัว
ยี่ประมาณยี่ห้ายี่ห้าโล
ยี่สิบห้าโล
ยี่ห้าโลโลละห้าสิบบาท
หมื่นกว่าบาท
โลละห้าสิบบาทก็
ห้าพัน พันกว่าบาท
ฮะ มันมันยี่ห้ายี่สิบห้ากิโลกิโลละห้าสิบบาทก็พันกว่าบาท
พันกว่าบาท
แต่ที่เราได้เหนือกว่าคือน้ำปุ๋ยที่เราหมุนเวียนอาทิตย์ละหนึ่งครั้งหนึ่งครั้งหนึ่งครั้งนะฮะ
คือใช่ใช่
ก็ สี่สามสิบสองสิบสองครั้ง
อ๋อเราต้องถ่ายน้ำน้ำเนี่ยอาทิตย์ละครั้ง
ใช่ครับ อาทิตย์ละครั้งเดือนหนึ่งสี่ครั้ง เป็นปุ๋ยชั้นยอดเลยผลิตปุ๋ยชั้นยอดเลย
น้ำปุ๋ยปลาดุกไม่มีขายที่ไหน
ใช่ครับไม่มีขายที่ไหน
เอ
<laughs> นะฮะ
อ
นะทีนี้ ปลาดุกที่เลี้ยงก็ไม่กล้าฆ่าหรอกครับเพราะว่าไม่กล้ากินไม่กล้านั่นหรอกครับ
เราเอาไปไหนแล้วฮะ
ก็ไว้เงี้ยเขาเป็นเขามีบุญคุณกับเรา
ครับผม
ครับก็อยู่ด้วยกันอย่างนี้นะฮะ
ครับ
นอกจากปลาดุกแล้วเนี่ย เดี๋ยวผมพาไปดู มหาวิทยาลัยไส้เดือนฮะเราเลี้ยงไส้เดือน
เหรอครับ
นะครับเอาไว้เอาไว้ให้
เดี๋ยว
ให้กับมะม่วงเรานะฮะเนี่ยเสียงสนั่นเมืองเลยนะครับ
อ่า เดี๋ยวช่วงนี้พักสักครู่ครับเดี๋ยวช่วงหน้าไปดูไส้เดือน
ไส้เดือน
มหาวิทยาลัยไส้เดือน
ครับ
แล้วก็จะมีอีกอย่างหนึ่งคือเมื่อกี้ที่เราคุยถึงแมงแมงวันทองเห็นบอกมีวิธีการที่
แมงวันทอง ใช่ครับ
ไม่ได้ฆ่าเขา
ใช่ครับ
มีวิธีการที่ เขาเรียกว่าง่ายๆ
ง่ายๆง่ายๆไม่ต้องไปซื้ออะไรมาล่อด้วยครับ
เดี๋ยว ครับผมเดี๋ยวช่วงหน้าตามมาดูครับสักครู่ครับ
สนับสนุนโดยนาโนไบโอแพลนห้าตรานางงามมิเชล ช่วยปลดปล่อยธาตุอาหารในดินทำให้พืชกินปุ๋ยได้ดี ยาสีฟันมิเชลวาซาบิ เครื่องดื่มสมุนไพรมิเชลดีท็อก